สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องสะใภ้อุบลแชลแนลแล้วนะคะ วันนี้หมดไปแล้วสองถาดกับสองกล่องนะคะ นี่คือสิ่งที่เหลือ แม่ค้าเพิ่งมีเวลานะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะวันนี้แสงได้ใช่ไหม หมดไปแล้วนะคะสองถาดกับสองกล่อง เหลือแค่นี้แล้วนะคะ เพื่อนๆทุกคนดูนะคะ เหลือขนมแค่นี้แล้วนะทุกคน เออ ดูได้นะคะ ข้างหลังหมดไปแล้วสองถาดกับสองกล่อง เพิ่งมีเวลามาอัดคลิปนะคะ
ขอเป็นไฟเหมือนคนนั้นค่ะ สองค่ะ อยากใส่ถุงมาด้วยค่ะ
ดูได้นะคะ โดนัทชิ้นละสิบบาทเลือกชิ้นได้เองเลยนะคะ แป้งนุ่มแน่นอนค่ะ แม่ค้าทำเองนะคะ
ขอบคุณหลายๆด้วย ขอบคุณหลายๆด้วย โอ้ยฝนตก แม่ดูน้ำหนักเขาพาไปนั่น เขาพาเลี้ยงหมา
ดูได้นะคะ โดนัทชิ้นละสิบบาทเลยค่ะ
เวลาน้อง
ใกล้จะหมดแล้วนะคะทุกคนไขหมดแล้วไขหมดแล้ว
เวลาเพื่อนไปเล่นกับน้อง น้อง น้องวิ่งไปหัดเขา
พามาแล้ว
สองตัวเลยไอ้นี่มันมีอะไรบ้างนะเนี่ย
มีช็อกโกแลตค่ะ ใบเตย ไก่หยองไก่หยองมายองเนส
เอาช็อกโกแลตไหมสองอัน กินพิซซ่าก่อนนะ ช็อกโกแลตสองอัน
ได้ค่ะ เป็นไงบ้างตลาด
ได้อยู่ได้อยู่
เนี่ยว่าจะให้อีต้นไปพรุ่งนี้
เอามันได้อยู่นะ
อืม จะให้มันไปพรุ่งนี้
เสาร์อาทิตย์ได้เลย เสาร์อาทิตย์ได้
ยายอะขายดีไหมวันนี้
ได้อยู่นะพูดถึงว่าวันธรรมดาก็ได้สี่ห้าร้อยก็ได้แล้วนะ
พูดถึงใช่ไหม อืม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 
นั่นว่าแม่เนี่ยเอาให้เอาให้สักพันแล้วที่ผ่อนวันร้อย
ใช่ <laughs>
เอาสิบสองวันนี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
อืม เออ
มันได้อยู่แล้วทำไมแต่ก่อนเราไม่เห็นตลาดตรงนี้บ้างเนาะ ถ้าว่าถ้าว่าเรามาขายดอกไม้วันพระเสาร์อาทิตย์เรามาขายได้ เออไม่ไม่ไม่นั่นเลยได้อยู่นะ
ใช่ ได้
มีน้ำเปล่าน้ำแข็งแล้วก็ไอ เสื่อให้เช่า
อืม
เสื่อสิบสองผืน
อืม
เพื่อนซื้อไปแล้วพอเพื่อนซื้อแล้วก็ซื้อมาแทนนะ
เออใช่
เราไป
ถ้าเขาขายเขาจะได้ก็จะมา
เราซื้อมาผืนหนึ่งเก้าสิบ
อืม
แล้วก็ได้ให้เช่าไปแล้วแล้วก็มาได้ มาไข่มันก็ได้อยู่
เออ ดูได้นะคะ โดนัทมีไส้ข้าวโพดคลุกมะพร้าวนะคะ ชิ้นละสิบบาทเลยค่ะ
อันนี้กินก่อนไหมกินข้าวกินข้าวก่อนไหม หรือว่ากินอันนี้ก่อนอันนี้ช็อกโกแลต กินอันนี้ก่อนใช่ไหมช็อกโกแลตไอ้ไอ้เฟรนช์ฟรายกินที่บ้าน ฮะ ที่มาเล่นแต่ไม่ได้
เหมือนฝนจะมา
ขอบคุณนี่นะ
ถ้ายกกล้องให้ดูจะเห็นไหมไม่รู้ทุกคน
จอดหน้าตลาดเลยเรา อันนี้ช็อกโกแลตก่อนเอาเฟรนช์ฟรายไปกินที่บ้านเนาะ
ดูได้นะคะ เลือกชิ้นเองได้เลยนะคะ แม่ค้าทำเองนะคะ ขนมสดวันต่อวันเลยค่ะ
โอเคค่ะห้ามหลับนะคะฝนมาเนี่ยพี่น้องเนี่ย ฮะ หลับก็ไม่ได้กินนะคะ หลับก็ไม่ได้กินนะคะ เอาขอบคุณค่ะนี่ยาย ได้พี่นกเรียกอยู่ไม่ไม่ไม่หมดแล้วนะแล้วแกอร่อยไหม โอเคไปได้เลย
เป็นยังไงกันบ้าง เออ ทุกคน อ่า เห็น เห็นใน YouTube แล้ว อ่า มี แปดสิบสี่ หรือว่า แปดสิบห้า คนเนาะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ สำหรับทุกการติดตามเลยเนาะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้อัดคลิปที่จะได้ตัดหรืออะไรนะคะ อาจจะเป็นการถ่าย ที่แม่ค้าขายของทุกวันทุกวันเนาะ เออ เดี๋ยวแม่ค้าออกจากไลฟ์สดก่อน เออ ฝนจะมาอีกแล้วทุกคน ดูได้นะคะ ที่คีบได้นะคะ อันนี้จะเป็นข้าวโพดคลุกมะพร้าวนะคะ พริกเผาไก่ค่ะปูอัดมายองเนส
ใช่เรือมั้ย
สิบบาททุกชิ้นเลยค่ะ
อันหนึ่งต้องเหรอ
ค่ะ สอง ค่ะ
อันหนึ่งต้อง
แยมก็นุ่มนะคะ ค่ะ เลือกเลยค่ะ ปึ๊บ ใช่ สี่สิบค่ะ ค่ะ เราตังทอนแป๊บนึงนะคะ ขอบคุณนะคะ ดูได้นะคะ เลือกชิ้นเองได้เลยนะคะ ข้าวโพดคลุกมะพร้าวเหลืออีกสามชิ้นนะคะ แป้งนุ่มนะคะ ดูได้เลยค่ะ ทุกคนฝนจะมาอีกแล้ว ลงคลิปของเมื่อวานตอนนี้นะคะ เดี๋ยวแก้ไขเป็นสาธารณะก่อน คลิปล่าสุดนะคะ ไปติดตามกันนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันนะคะ เห็นยอดไหม แปดสิบสี่ คนแล้วนะคะทุกคน เห็นไหม กล้องไม่โฟกัสใช่ไหม อ่า โฟกัสยัง โอเค เรามารอลุ้นกันนะคะว่าปีใหม่นี้จะมีข่าวดีหรือเปล่า จะมีข่าวดีหรือไม่มีนะคะ แต่ตอนนี้แว่วๆได้ยินพี่ที่ ที่ ที่เคยไปส่งทำงานนะคะ บอกมาว่าข่าวเกาหลีหลายๆช่องเลยเตรียมตัวที่จะ อ่า เปิดแล้วนะคะ เปิดการใช้ชีวิต <laughs> วันนี้ยังเหลืออีกนิดหน่อยค่ะ
ไอ้นั้นแบบนี้ไส้ครีมน้องก็พูดขนม
ค่ะ เอา เอากี่ชิ้นดีคะพี่
ไส้ อันนั้นสองไส้ครีม
ค่ะ อันนี้ข้าวโพดคลุกมะพร้าวนะคะพี่บุ๋ม
เอาครีมสองแล้วก็ช็อกโกแลตหนึ่งมีช็อกโกแลตไหมแบบนี้
ช็อกโกแลตเนี่ยค่ะมีอีกหนึ่ง
หนึ่ง
ดูได้นะคะ
ช็อกโกแลตหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
อันไหนก็พูดมะพร้าวเหรอคะ
เนี่ยค่ะ
อ๋ออันนี้หนึ่งแล้วก็นะ
ค่ะ อันนี้ปูอัดมายองเนส ใบเตย ไก่หยองธรรมดา ไก่หยองมายองเนสค่ะ ช็อกโกแลต
เอาเอาไก่หยองธรรมดา
ไก่หยองธรรมดานะคะ
เอาหนู
ดูก่อนได้นะคะ
กินคนเดียวกินคนเดียวแล้วเนี่ย
ห้าสิบค่ะพี่
อะไร ลดความอ้วนแต่ว่ากินพวกเนี้ย
<laughs>
ไม่ไม่ไม่ลดแล้ว
ค่ะ
ห้าสิบนะ ถ้า
ชิ้นละสิบบาทค่ะขอบคุณนะคะพี่
นะ
มาเลยค่ะ เอาอันไหนคะลูก ที่เลย อ่าได้ค่ะ
อ่อนแล้วอีก
อ่า อ่าได้ค่ะ
เอาน้องกินนะเอาอะไรกินบ้างเลยลูก
อันนี้ก็มีสตรอเบอรี่ใบเตย แล้วก็วานิลานมค่ะ
เอาใบเตยนะเอานี่ออกนี่เอาใบเตย
ได้ได้ค่ะ ใบเตย จึ๊บ
ไปสามมันมีแค่นั้น
ค่ะ ใบเตย ยี่สิบค่ะ ขอบคุณค่ะ
พอแล้วนี่นี่นี่ของเจ๊นี่
เอากะเพราเผ็ดปานกลาง บอกแกว่าไม่เอาหวานนะ ผัดเค็มหน่อย ออกเค็มหน่อยไม่เอาหวาน